สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับวันนี้มาพบกับ super star dara กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะไปดูคู่แม่ลูกที่น่ารักที่สุดเที่ยวกับลูกก็จะประมาณนี้คุณแม่ลิซ่า blackpink แชร์โมเมนต์เที่ยวญี่ปุ่นนานๆทีจะมีโมเมนต์คู่ลูกสาวสุดที่รักสำหรับคุณแม่จิตทิพย์คุณแม่ของซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างลิซ่า blackpink โดยคุณแม่นั้นก็ได้แชร์โมเมนต์เป็นภาพที่ถ่ายคู่กันพร้อมกับใส่เสื้อคู่กันอีกหลังจากที่คุณแม่จิตทิพย์นั้นไปเที่ยวกับลิซ่ามาพร้อมกับบอกว่าเที่ยวกับลูกก็จะประมาณนี้เนาะถึงแม้ว่าคุณแม่นั้นจะไม่ได้เช็คอินว่าไปเที่ยวที่ไหนมาแต่แฟนๆนั้นก็ได้เข้าไปคอมเมนต์บอกว่านั่นคือโตเกียวทาวเวอร์ประเทศญี่ปุ่นพร้อมกับคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของคุณแม่กับคุณลูกแม่เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจจริงๆจ้า เรายังอยู่โหมดของลิซ่า blackpink กันต่ออยู่นะครับกับสาวฮอตคนนี้โคตรฮอตลิซ่า blackpink ขึ้นปกนิตยสารดังภาพเซตนี้แตกตื่นกันทั่วทุกมุมโลก เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งซุปเปอร์สตาร์สาวที่โด่งดังเอามากๆไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้ครับสำหรับลิซ่า blackpink และไม่ว่าเธอนั้นจะขยับตัวทำอะไรบอกเลยครับว่าเป็นเงินเป็นทองและมีแฟนคลับคอยติดตามกันเพียบแน่นอนครับว่าใน Instagram ตอนนี้ของลิซ่านั้นยอดติดตามทะลุ 80 กว่าล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดนั้นนิตยสารดังอย่าง Harper Bazaar SG ก็ได้ปล่อยภาพเรียกน้ำจิ้มหลังลิซ่านั้นขึ้นปกออกมาให้บลิงทั่วโลกได้เห็นกันเซตนี้ครับลิซ่าจัดเต็มตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเรียกได้ว่าความแซ่บก็ต้องยกให้เธอละครับทีนี้แต่ที่แน่ๆนั้นแฟนคลับแอบสังเกตเห็นคล้ายรอยสักที่หลังของเธอด้วยซึ่งงานนี้ครับเราเลยไปหาข้อมูลว่ารอยสักที่บนหลังของลิศนั้นเป็นรูปอะไร ซึ่งก็ได้คำตอบว่าน่าจะเป็นรูปของรอยสักดอกไม้ EDELWEISS นั่นเอง ซึ่งตามความหมายหรือตามตำนานนะครับได้บอกไว้ว่ารูปรอยสัก EDELWEISS เนี่ยมีเพียงชายหนุ่มผู้กล้าหาญเท่านั้นครับที่พยายามพิชิตผู้ที่เป็นที่รักที่จะสามารถเก็บดอกไม้นี้บนเนินเขาสูงชันริมฝั่งแม่น้ำได้หรืออีกตามความหมายหนึ่งก็คือว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของทุ่งหญ้าอัลไพน์ผู้ที่อาศัยในพื้นที่ถือว่าดอกไม้เป็นเครื่องเตือนใจที่ชัดเจนถึงความรักชาตินอกจากนี้นะครับยังมีอีกหลายประเทศที่ถือว่าดอกไม้ชนิดนี้เป็นสัญลักษณ์ของพวกเขาโดยการใช้รอยสักดังกล่าวนี้ครับบุคคลต้องการเน้นความทุ่มเทของเขาซึ่งคนบ้าระห่ำแสดงให้เห็นในการค้นหาดอกไม้นี้ทุกปีผู้คนหลายสิบคนนั้นตกเป็นเหยื่อของการค้นหาดอกไม้ที่สวยงามนี้ หรือถ้าข้อมูลนี้ผิดถูกยังไงครับรูปรอยสักที่บนหลังลิซ่านั้นจะเป็นรูปดอกไม้ EDELWEISS จริงหรือไม่ถ้าใครมีข้อมูลนั้นส่งมาบอกแอดกันบ้างนะจ๊ะ เรายังอยู่กันที่ฟากฝั่งของเกาหลีใต้กันต่อครับใจสั่นทั้งเอเชียส่องลิสต์15 อันดับพระเอกเกาหลีที่หล่อที่สุดปี 23 วงการซีรีส์เกาหลีนะครับเข้ายากและออกยากจริงๆโดยเฉพาะพระเอกเกาหลีที่ต้องบอกเลยครับว่างานนี้มีแต่หล่อกับหล่อเบ้าหน้าพรีเมียมทุกคนล่าสุดเว็บไซต์ KingChoice นะครับได้จัดโผนานถึง1เดือนเพื่อให้แฟนๆนั้นโหวตว่าพระเอกเกาหลีคนไหนที่มีเบ้าหน้าที่หล่อเหลาที่สุดจากผู้ที่เข้าชิงทั้งหมด35คนคัดเลือกเหลือ15คนเท่านั้นด้วยคะแนนโหวตกว่า 2.2 ล้านครั้งและหนุ่มเหล่านี้ครับคือ15พระเอกที่ถูกเลือกว่าหล่อเหลาที่สุดในวงการบันเทิงเกาหลีโดยอันดับหนึ่งนะครับตกเป็นของลีมินโฮ อันดับที่2นะครับคิมชอนโฮอันดับที่3ครับจองแฮอินอันดับที่4จีชางอุก อันดับที่5คิมแทฮยอน อันดับที่6ครับอีดองอุก อันดับที่7ครับลีจุงกิ อันดับที่8พัคฮยองชิก อันดับที่9ครับฮยอนบิน อันดับที่10กงยูอันดับที่11นั้นครับชาอุนอู อันดับที่12อันทโยซบ อันดับที่13ครับนัมจูฮยอก อันดับที่14คิมบอมและอันดับที่15ครับอีจงซอกและนี่ก็คือเหล่าหนุ่มๆ15พระเอกครับที่ถูกเลือกแล้วว่าหล่อที่สุดในวงการบันเทิงเกาหลีณตอนนี้ครับแล้วคุณล่ะครับคิดว่า1ใน15คนนี้มีใครอยู่ในใจของคุณบ้างหรือเปล่าเอ่ย